สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ได้เวลาบำรุงต้นไม้อีกแล้ว อันนี้เป็นน้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมักเศษอาหาร อันนี้เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกของน้องจี๊ดนะจ๊ะ ช่อง เกษตรอินทรีย์ชีวีสุขใจ วันนี้เราก็เอามาบำรุงต้นไม้ ตักมาหนึ่งกระบวยแบบนี้แหละจ้ะ แล้วก็เทไปเลย เทไปเลยนะ นี่น้ำหมักเศษอาหาร เทไปเลยรวมไปเลย ในน้ำประมาณกี่ลิตรก็ไม่รู้ สี่สิบลิตรได้ไหมห้าสิบ สี่สิบห้าสิบลิตรเนี่ยกระมังใบเนี้ย ได้เวลาบำรุงหน่อยนะ เดี๋ยวถ้าฝนตกมานะอู้ยยิ่งสดชื่นไปเลยอ่ะกิน อ่ะเคล เคลเคลอ่ะแม่บีปลูกผักแม่บีปลูกผักเตือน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  มากินมากิน มากินน้ำหมักกินน้ำหมัก ไปที่ใครอยากได้กระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักนะจ๊ะทุกคน นะไปติดต่อหาที่ช่องแม่บีปลูกผัก ซื้อกระท่อมได้ ราคากันเองนะจ๊ะ พวกเราเนี่ย เวลาขายของเนี่ยเราก็ไม่ได้อะไรมากมายนะจ๊ะ ช่วยกันอุดหนุนนะ มีค่าส่งค่าส่งอะไรเงี้ยก็ส่งส่งช่วยช่วยกัน อ้าวเนี่ยถ้าเกิดรดราดไปอย่างนี้นะพวกน้ำหมักต่างๆนะเขามีธาตุอาหารค่อนข้างสูงนะ เออต้นไม้เราก็จะเขียวสดงดงามไปเลย หลายๆอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าได้น้ำหมักพวกเนี้ย ได้อย่างสม่ำเสมอนะขยันขยันใส่หน่อย มีมากก็ใส่มากมีน้อยก็ใส่น้อย อันนี้เราจะเอาไว้ สักต้นอีกสักต้นหนึ่งนี่จามจุรี นี่จามจุรีฉำฉาใบก้ามปู แล้วแต่ใครจะเรียก เอาไว้ เอาใบมาทำปุ๋ยเออ เนี่ยแล้วเราก็ตากใส่แบบนี้ เอามะกรูดกินหน่อยมะกรูด กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเก็บไอ้ลูกอ่อนๆไปกินนะกระเจี๊ยบเนี่ยประโยชน์เยอะดีนะ ช่วยป้องกันมะเร็งมะเร็งลำไส้ได้เป็นอย่างดีแล้วก็ช่วย ฆ่าพยาธิตัวจี๊ดด้วย มีงานวิจัย อร่อย อ้าว ศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น มะเขือลายมะเขือลายเดี๋ยวเด็ดไปกินกับน้ำพริก ปลาร้าสักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ โอ้ยปลูกไว้เยอะแล้วโรยไว้เพียบแล้วเดี๋ยวพาไปดู ตัดแต่งแล้วก็โล่งดีเห็นนู่นเห็นนี่นะ เอาพริกพริกป๊าป๊า พริกเป็นใหญ่ไหนดูสิ เออ ออกไหมออกไหมเออป้าป้ายังไม่เห็นป้าป้าชอบกินพริก พริกเม็ดใหญ่สดๆกินพริกเก่งมาก คือกินพริกเก่งจริงๆแล้วก็อ่ารดราดหน่อย จริงๆว่าจะรื้อตรงนี้ออกนะ จะรื้อพืชผักต้นไม้ตรงนี้ออกนะ จะไปปลูกตรงไหนก็ไม่รู้ มะขามเทศที่ตัดกิ่งปักชำ เอ่อ นี่อุ้ยตาย นี่ จริงๆเขาโตแล้วนะเนี่ย เอ่อพุทรานมสดที่ตัดกิ่งปักชำเนี่ย เราคอยตัดแต่งกิ่งเขาจะเอาออกไปปลูกตรงไหนเนี่ยของน้องหนวดเนี่ยตัดกิ่งปักชำอันนี้ก็โตแล้วเราก็ตัดยอดออกแล้วไปปักชำ เนี่ย มาริขาวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือเดือฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่ขาวตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ติดต่อซื้อขายหาซื้อทักหาได้แล้วไปทักน้องหนวด เจฟังเพลงเพราะๆเฮ้ยเดี๋ยวเห็นอะไรเนี่ย นี่ดูสิเนี่ย ดูสิ ติดลูกนะเป็นกิ่งมะนาวแป้นดอกพิเศษที่เราตัดกิ่งมาทิ่ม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 ไว้เนี่ย นะ เดี๋ยวกันต้องเติมหน่อยละขาดธาตุอาหารในตัวเหลืองเนี่ยไม่สบายเนี่ย ดูสิ แหม ติดลูกออกลูกด้วย อืมอันเนี้ยที่ปักปักไว้ จริงๆรากเขาเดินเยอะแล้วนะเนี่ย เนี่ยถอนออกมาแล้วก็เอาไปบำรุงดีๆเอาไปดูแลดีๆย้ายออกมานี่ก็ใช่ หลายกิ่งนะตัดมาแล้วก็ทิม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 ไว้เนี่ย มันก็ติด เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวหมองนี้เราก็จะต้องย้ายเนี่ย เดี๋ยวย้าย คิดว่าจะย้ายออกมาให้หมดเลย แต่ย้ายไปแล้วไม่รู้ปลูกตรงไหนเหมือนกัน นี่ ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายเนี่ยเนี่ยกิ่งปักชำทั้งนั้นเลยดูสิเนี่ยกิ่งป้าป้าเราเด็ดไปแล้ว เด็ดไปกินแล้ว ติดดอกเยอะดี แต่ ร่วงไปเยอะเหมือนกัน ถ้าเราไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่เขานะต้นมงต้นไม้เขาก็จะไม่ค่อยติดดอกออกผลให้เรานะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ดูแลบำรุงเขาให้ดีๆ อันนี้ก็เป็นกระถางที่เราย้ายจากตรงนู้น มะนาวเป็นหนูพิเศษตัดกิ่งปักชำตัดเอามาทิ่ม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 ไว้ อุ้ยตัวอะไรว่านอนอยู่นะหนอนด้วงหนอนด้วง อันนี้ก็จัดไปหน่อยแล้วแต่ยังไม่เรียบร้อยนะน่ะ คือถอยรถ ได้สะดวกหน่อยป้าป้าเราจะ สายตาไม่ค่อยจะดี เท่าแล้วพวกเราอ่ะสายตาก็ไม่ค่อยดีเวลาถอยรถมันจะได้ ตอนนั้นเบียดกระถางแตกไปหมด โอ้ แก่เฒ่าชราลงทุกวันทุกวันแล้วพวกเรา เดี๋ยวอันไหน ที่ไม่ใช่ก็เอาออก อืม เอาเป็นเนี่ยตากตากแดดไว้ ตากแดดไว้ก่อน อันนี้ก็ ถั่วพุ่มถั่วพุ่ม ยังออกมาให้กินโอเค นี่ ที่โรยไว้อ่ะเด็ดยอด เนี่ยถ้าเราเด็ดยอดเราเอาปักชำต่อได้นะโอ้ยนี่ มาอยู่ใกล้ๆโหระพาไม่เอาดีกว่า อืมอยู่ตรงนี้นะ อยู่เนี่ยกดเข้าไปอย่างนี้นะ เนี่ย กดเข้าไปโอ้ยไม่ได้ใส่ถุงมือ อืมเนี่ยเดี๋ยวก็ติด ติดง่าย ขยายพันธุ์ง่ายๆเลย โหระพาก็เหมือนกันเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยติดแล้วนี่ อ่ะกินหน่อย กินหน่อยเดี๋ยวนะน้องบี เราเด็ดไปเรียบร้อยแล้วไปกินกับให้แม่กินกับน้ำพริกปลาร้านะ ที่ลูกใหญ่ๆเอ้ยไหนไหนตุมะตุตะมุตะมีอยู่นะอันนี้เก็บไว้สักลูก ยังไม่ได้ทำไอ้นี่เลยขยายแตงกวาน้องบีเลย เดี๋ยวก่อน อ่ะน้องเอกินหน่อยน้องเอ โอ้ยสุกแล้ว แต่ลูกเล็กจังเลยอ่ะเดี๋ยวก่อน นี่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  แฮ่มีคนขโมยกินอีกแล้วโอ้ยนี่ แมงวีแมงวี นี่เห็นป่ะเห็นแมงวีป่ะใช่ป่ะ มดดีกว่า เอาซูมซูม ไม่ซูม ถือมือเดียว ต้องจิ้ม เบื่อนะ คือ บางทีกล้องถ้า ให้ดีๆซูมกดตรงไหนซูมตรงนั้นอะไรมันจะดีมากเลยอ่ะแบบไม่มีปัญหาเนี่ยอย่างเงี้ย บางทีกด จี้เข้าไปตรงไหนนะให้ซูมแบบชัดๆเลยไงไม่ต้องไปปรับ ปรับอะไรให้มันซูมแบบอัตโนมัติจะดีมากๆเลยเนี่ย ยังไม่กล้าที่ขยายเลยนะ ใครสนใจไปที่ช่อง A น้อง เอ เก้าทีเก้าเกษตรอินทรีย์นะจ๊ะ ไปติดต่อหาซื้อมาลงมะเดื่อได้ ติดต่อนู่นนี่นี่นั่นทักหาได้ ตอนนี้เขาเริ่มออกแล้ว คือสะสมอาหารเต็มที่แล้วมะนาวเป็นดอกพิเศษ เขาก็จะเริ่มติดดอก ออกผลให้เรากินแล้ว ส่วนมากนะถ้าเขา สะสมอาหารเต็มที่แล้วเขาก็จะออกลูกมาให้เรากิน เบิงที่เบิง พวกมะนาวตระกูลมะนาวตัดกิ่งมาทิ่ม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 ก็ติดแล้วเนี่ย เอากิ่งนี้ก็ได้นี่นี่ กิ่งนี้ก็ได้ติดเอาริดใบออกให้หมดเลยนะอย่าให้เหลือใบเลยนะ เนี่ยถ้าไม่มีใบเหลือนะตัดกิ่งทิ่มจะเอ่อ เอ่อเช้ากลางวันเย็นได้หมดแหละ ถ้าริดใบออกอ่ะมันกันคายน้ำ นี่ก็ผักแพรวอู้ปักมันจะติดขึ้นเต็มไปหมดเลย ตัดมานี่ เรายัง ลืมเวลาอัดคลิปอ่ะ ต้องแพนกล้องช้าๆนะหลายคลิปนะพาเพื่อนๆปวดหัวอ้วกแตกกันหลายคนแล้วเนี่ยน่าสงสาร หลายๆคนก็บ่นนะว่าเวียนหัวอะไรเงี้ย คือเราขอโทษจริงๆบางทีคนถ่ายคลิปเนี่ย เขา ลืม มัวแต่มองมองมองไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นแต่ลืมมองกล้องไงเข้าใจใช่ป่ะ เนี่ยตัดกิ่งปักชำมาทิ่มต่อได้นะ ไม่ได้ใส่ถุงมืออีกแล้ว นี่ จิ้มเข้าไป เอาข้อให้ลงนะเพราะว่า รากจะงอกตามข้อ ว้ายตายแล้ว อ่ะ รดปลาย นี่ จุลินทรีย์จาวปลวกเขาจะช่วยย่อยสลาย พวกปุ๋ย อย่างดีเลย เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ ที่เห็นเห็นเนี่ยเดี๋ยวก็จะงามเขียวสดงดงาม ยิ่งถ้ามีฝนมาช่วยด้วยนะ งามแน่นอนเลย นี่ของสิริก็งามเห็นไหมจ๊ะ นี่ไหม นี่ไหม ปลูกได้หลายต้นแล้วด้วย นี่มะเขือลายเนี่ย เห็นไหมมะเขือลายเนี่ย ติดดีดีดิ เรายังไม่ได้ทำคลิปเก็บมะเขือไอ้นี่เลย มะเขือยาวมันน้องหนวด อ่ะเกณฑ์ ขุดไปปลูกแล้วนะ อ่ากล้วยเล็บมือนาง ไปปลูกไปแทรกไปทิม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 ไว้มันไม่มีที่อ่ะ เนี่ย ได้ข่าวว่าใบบัวบกราคาขึ้นบ้านเราตรึมเลยปลูกไว้รอบเดียวขยายได้ไม่รู้จบเข้าใจใช่ไหมเนี่ยเม็ดเม็ดพันธุ์อย่างเงี้ยเดี๋ยวพอเขาออกมาก็หล่นตรงไหนก็ไอ้นี่เลย หล่นตรงไหนก็ งอก เนี่ยปลูกพวกเนี้ย ปลูกผักกินเอง ปลูกไว้เลยปลูกได้ต้องขยายเป็นด้วยไอ้นี่ ก็ปล่อยให้มะละกอมันโตอยู่นี่แหละ น่าจะเป็นเอาเม็ดมาโรยไว้นะ นี่ หรือเอามาจิ้มไว้ก็ไม่รู้ ปล่อยปล่อยปล่อยดูซิว่าจะโตได้แค่ไหน อยู่อยู่กับเนี่ยเล็บมือนาง อึ๊บ อ่ะแตกแล้ว นี่เราตัดเราหักแตกแล้วนะ อ่ะ กินหน่อยนะจ๊ะ โอ้คุณณัฐวุฒินวลจันทร์ อ้าวเริ่มเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วเดี๋ยวก่อน นี่ใครอยากได้ไปที่ช่องน้อยทำสวนนะน้องสาวน้อยเขามีเยอะนะเมล็ดพันธุ์น่ะ รู้เปล่าไปติดต่อหาซื้อได้ นี่ที่โรยไว้ขึ้นมาแล้ว แผ่นกล้องช้าๆแผ่นกล้องช้าๆแผ่นกล้องช้าๆ แผ่นกล้องช้าๆท้องไว้ท้องไว้ มะเขือลายของศิริยัตอ r กินิกการ์เด้น เดี๋ยวกันให้ดูอะไร ลงคลิปไปเรื่อยๆถ่ายไปนี่ยังไม่ได้เก็บเลย ว่าจะเก็บเอา เดี๋ยวรอก่อน ไอเนี่ย เก็บไว้พันธุ์ดีถ้าอันไหนที่เป็นใหญ่ๆฝักใหญ่ๆเก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อ เขาจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี ให้เขาแห้งไปก่อน ถั่วพุ่ม โอ้ติดดอกดีจัง ให้ดูแค่นี้นะ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะ งานเยอะงานเยอะ พอดีต้องรีบ นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน ผักบุ้งจีนปลูกครั้งเดียวก็ขยายได้ไม่รู้จบ อันนี้ก็เอามาเสียบไว้ มะเขือพวง หมักชอยผักโขมเบตงฟูหมัก ใครสนใจเมล็ดพันธุ์ไปที่ช่องน้อยทำสวนน้อยทำสวนเก็บไว้เยอะละ ไปสนใจสนใจอ้อยดำไปติดต่อได้ นะจ๊ะทุกคน ลงคลิปไปรัวๆ คลิปสั้นสลับคลิปยาวไปนะพวกเรา ทำไปยังไงหมดแรงเนี่ย หมดแรงเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน หมดแรงเมื่อไหร่ก็นั่งร้องคาราโอเกะนะ เออไม่มีแรงทำสวนแล้วลุกไม่ไหวยกนู่นยกนี่ก็ไม่ไหวแล้วกระทงกระถางดินเดินยกย้ายอะไรไม่ไหวก็นั่งร้องคาราโอเกะ เออนั่งร้องไป มันฝึกสมองป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดีเพราะมันมีงานวิจัย แล้วก็บริหารปอดไปด้วย เข้าใจใช่ไหมจ๊ะทุกคน เดี๋ยวถ่ายไกลๆก่อน ถ่ายมุมไกลๆกันนะจ๊ะ ให้เห็นแบบไกลๆเลยนะ เออ ถ่ายไกลๆแบบนี้ดี เฮ้ย ชัดมาชัดมา เอาแบบไกลๆนะ ได้เวลาแบบบำรุงต้นไม้อะไรเงี้ย ถ่ายไกลๆกัน ถ่าย ในขณะที่ถ่ายวิดีโอเราก็สามารถถ่ายภาพนิ่งได้นะจ๊ะทุกคน เข้าใจใช่ไหม โอเค นี่ถ่ายเรียบร้อยละ ลงคลิปไปเรื่อยๆ ใครที่มีน้ำมงน้ำหมักอะไรก็ ถ้าเห็นเขาแบบดูทรุดๆโทรมๆ ก็สามวันครั้ง เจ็ดวันครั้ง แต่ถ้าเห็นเขาดูดีแล้ว เราสามารถ หนึ่งเดือนครั้งก็ได้ แต่การที่เราให้อาหารเขาบ่อยๆจะดี เพราะว่าถ้ายิ่งปลูกในกระถาง แบบนี้ในวงบ่อซีเมนต์แบบนี้เขาหากินเองไม่ได้ แต่มองนี้รากน่าจะลงดินได้ เพราะมันมีช่องว่าง ช่องว่างให้รากบางส่วนชอนชัยหาอาหารได้นะ ถ้าเข้าใจธรรมชาติของพืชผักต้นไม้เราจะไม่ยุ่งยากในการปลูก กิ่งไหนที่สมบูรณ์ตัดปักทิ่มๆก็ติด เมล็ดพันธุ์ไหนสมบูรณ์โรยๆหวานๆ มันก็งอก ที่สำคัญดินต้องไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปเท่านั้นเอง สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะ กลุ่มรักเกษตร กลุ่มรักการปลูกผัก ลงคลิปสั้นสลับคลิปยาวไป ถึงแม้ อะไร จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายมหาศาลของพวกแพลตฟอร์ม เกือบทุกแพลตฟอร์มอ่ะ มันจะมีการพัฒนาของมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราก็แค่อาศัยแพลตฟอร์มเขา บันทึกชีวิตประจำวันและเปิดสร้างรายได้ เท่านั้นเอง อินเทอร์เน็ตล่มสลายเมื่อไหร่ก็จบข่าวแค่นะ แค่แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก วันใดวันหนึ่งเกิดวิกฤตอะไรต่างๆขึ้นมา ให้ท่องไว้ เกิดแก่เจ็บตาย ตั้งอยู่ดับไป เท่านั้นแหละ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้ ให้ความรู้ใหม่ๆสำหรับ คนมือใหม่หัดปลูก แล้วก็คนรักการปลูก เราเองก็ได้ข้อมูลใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆจากช่องน้องๆเรานะ เพราะหลายๆอย่างเราก็ไม่ได้ปลูกเหมือนกัน เราก็ได้ความรู้จากช่องน้องๆเรานี่แหละ มันทำให้มีความรู้เพิ่ม เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ ไปแล้วงานเยอะ เดี๋ยวไปถ่ายลงอีกช่องหนึ่ง <laughs> แค่นี้นะ